เอาละครับ ก็มาเจอต่อกันใน part ที่สองนะครับ กับ UHC Jukucrush นะฮะ ตอนนี้เราได้ ทำชุดเกราะก่อนดีกว่ามั้ง อืม เอาหมวกไปก่อนเลย เรามีเยอะนะฮะ ขา หมด อืม สามอันนี้ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดเหรอ ต้องไปหาเพิ่มมาอีก สามอันนี้ทำเป็นที่ไอ้ที่ขุดไปก่อนนี่ไอ้ขุดเหล็กไปก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวนะ โอเค ได้ที่ขุดเหล็กแล้ว ทำที่ขุดหินเยอะๆไว้ด้วย หนึ่งสอง หนึ่งสอง อ่ะ โป๊ะ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ ดาบไหม ดาบไหม เออ นั่นแหละ แล้วก็ไปหาต่อ ซึ่งตอนนี้ยังไม่พบใครเลยนะครับ เจอแต่ซอมบี้หน้าโง่นี่ที่มันเฮ้อฮ่าเฮ้อฮ่าอยู่แถวนี้นะฮะ เราลองขึ้นไปดูข้างบนบ้างดีไหมเนี่ย เผื่อจะเจอแบบคุณทรงคุณซีหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ อีกอย่างหนึ่งไม้เราก็ใกล้หมดแล้วด้วย เอาแล้วครับ หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ไอ้รีเลือดนะฮะ ต้องระวังให้หนักก่อน ชิบหายแล้ว มีตัวอะไรปะเนี่ย เออ เราลงมาลึกไปเปล่าวะ เอาวะ ลองดูดิ ยังไม่มีตัวอะไรนะฮะ ทางนี้ก็เช่นกันเดี๋ยวนะ เราจะทำบล็อกกันไว้ก่อน โอ้โหมาแล้ว มาแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อือหือ เกือบ เกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้วตอนนี้โอ้โหผมนี่ขนลุกเลยนะฮะ โอ้โหเรียบร้อยเลย เสียวชิบหายเลยถ้าตายคนแรกนี่ฮาเลยเนี่ยอือ มาได้ไงวะ โอเคครับทางนี้ไม่น่าขึ้นมาได้นะฮะ เดี๋ยวอุดไปก่อน ขนลุกเลยเมื่อกี้ ถ้าตายมานี่ ซีดเลยอะ เสียงแม่งอยู่แถวๆนี้แล้วอะ ตรงนั้นเหรอ เฮ้ยข้างหลังเราข้างหลังเรา เฮ้ยเฮ้ยแหลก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 ชิบหายแล้ว โอ้โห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  โอ้โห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  โหโหโห โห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  อ้าว อุดไปก่อน เดี๋ยวนะ truefaster burn to death อะไรเนี่ยทูทูไม่น่าจากพี่ไปเร็วขนาดนี้เลย โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นกับทูครับ อยู่ๆก็ตายคนแรกเฉยเลย โดน burn to death นะฮะ ผมนี่สตันเลย ได้เหล็กมาสิบสี่ก้อนแล้วนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะ เอาอีกไหม เอ้าทางเดิมเรานี่หว่า โอเคปิดทางไปเลย อืม หืม เช้าแล้วนี่ เห็นทางออกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ที่ขุดเราแม่งอยู่ข้างล่างนี่หว่า ทางนี้ก็ปิดไปเลยนะฮะจะได้ไม่งงนะครับ โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะเห็นเอ่อทางออกอยู่ข้างบนแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูนะฮะ ใกล้ๆทางออกอ่ะแหละ ย้ายไปตรงนั้น อ่า เราจะย้ายไปทางนั้นนะครับ เดี๋ยวนะ เอ่อ วิ่งทางนี้ทางนี้โอเคขึ้นไป ขึ้นไปบนนี้นะครับ แล้วก็ ทางนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไอ้นี่ออกมา เอาออกมา อ่ะ เตาเผายังมีอยู่ โอ้โห พอดีเลย ระหว่างรอนะครับ เราก็ มันมี skeleton หรืออะไรอยู่ป่าวะนะ ตัวละเสียวเสียว ก่อนอื่นเลยนะครับ โอ้โห มี มีไอ้ creeper เฝ้าอยู่นะครับ งั้นเราต้องขุดขึ้นไปเองแล้วล่ะ งานหยาบแน่นอนอย่างนี้ เราต้องขุดขึ้นไปทางนี้แล้วล่ะ ไปขึ้นทางนี้ไปเลย หรือขึ้นทางนี้ดีวะ เอาทางนี้แล้วกัน ขุดแล้วขึ้นไปเจอคลิป creeper นี่ไม่เอานะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเห็นแสงสว่างอยู่ข้างบนนะ ตอนนี้ทอสเราหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะ อืม เราก็จะเอามา ใช้ที่นี่ ยูฮูยูฮูดัชนิวยูฮูยูฮู เดี๋ยวมีใครเจอกันยังครับ ยังไม่มีใครเจอกันเลยนะครับ อ้าว อ่า เจอแล้ว เจอถ่าน โอเค ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบแปด นาทีผ่านไป ยังไม่เจอใครเลย เหมือนเล่นคนเดียวยังไงก็ไม่รู้ เหลืออีกห้าชิ้น โอเคครบอันนี้ ทำเป็นทอส ไม่หมดเลย แล้วเดี๋ยวยังไงเราก็ขึ้นไปอยู่ดี เอ้า ลืมมันต้องทำอย่างนี้นี่หว่า เออ โอ้โหเยอะมาก อ่าเดี๋ยวนะเอา เอาเหล็กมาก่อน ครบแล้วแล้วเราก็ ทำเป็นชุดเกราะ ขานี่ยังไงวะ โอ้โหพอดีเลย พอดีเป๊ะเลย เราก็จะขึ้นไปข้างบนดูก่อน ใกล้ถึงข้างบนแล้วนี่ ตอนนี้มืดอยู่หรือเปล่าวะ โอ้โอมืดนะครับ อุดไปก่อน อ้าวอ้าวอ้าวมาตินมาตินโดนแล้ววะน่ะ สั่ง สั่งไก่หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ดี อืมตอนนี้เราก็ ตอนนี้ข้างนอกมืดแล้วใช่ไหม โอเคมืดอยู่ มันจะสงสัยป่าวะเอ้ยแต่ไม่เป็นไรหรอก เรา อืม รอมันในนี่ก่อน รอมันเช้าแล้วค่อยออกไป ระหว่างนี้เราก็หา หาเหล็กต่อดีกว่า ยูฮูยูฮูยูฮู สิบสองนาทีผ่านไป อีกหกนาทีก็จะหมด เอาเอาแล้วเอาดาบตีทำไมวะ งงแล้ว เหล็กไม่เจอเลยฮะ โอ้โห นุ้ยเจอไดมอนด์แล้ว ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้ว ตอนนี้อาหารมา เดี๋ยวให้ลดสัก เอ่อ เยอะๆกว่านี้หน่อย เดี๋ยวค่อยนี่ อันนี้มันสว่างยังวะ เดี๋ยวนะมันจะแตกอยู่แล้วนี่ ช่างเป็นกลางคืนที่ยาวนานซะเหลือเกิน สี่ร้อยเจ็ดสิบแล้ว ถ้าเจอเนมแท็กหนึ่งวิแล้วหายไปเลยนี่ถือว่าทีมปะ มันถึงไหนแล้ววะเนี่ย ไม่ต้องไปคุยกันก่อนหากันให้เจอ อาหารรสสองแล้วกินหน่อย เออ อ้าวสรุปยังไง เออ นั่นสิสรุปยังไงครับ สตันเหมือนกัน มันยังมืดอยู่เลยนี่หว่า ยังไม่เห็นใครเลย เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย เอาละสิ วันนี้ยังไม่เห็นใครเลยนะครับ ตอนนี้มีซอมบี้ป่าวะ วู้โล่ง ตัดเลยแล้วกัน เอ๊ะเอ๊ะอะไรแวบๆ และแล้ววันนั้นก็กลับมา อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม เอาสักครึ่งหนึ่งมา เออ เฮ้ย เอาไปให้หมดเลยดีกว่า spawn monster เอาแล้วไง spawn monster นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวนะ เหล็กไม่มีว่ะ อืม เราต้องหาเหล็กเพิ่มแล้ว เอ่อ ใช้ อืม เอาขาดไปอันนึง โอเค เช้ายังเนี่ย ยังมืดอยู่เลยฮะ เอาไว้ดูอย่างนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวก่อนนะ แล้ว border มันอยู่แถวนี้ปะเนี่ย Snowy Fail คืออะไร มันลงมาไม่ได้หรอก ถ้าเป็น monster นะครับ แต่ถ้าเป็นคนนี่ก็งานเข้าเลยนะฮะ โอเค ไปหาเหล็กต่อ เจอแต่ถ่านปะโถ อืม โอเคจุด อืม ทำไมเราไม่เห็นชื่อเขาเป็นสีกันเลยวะ ลงมา ลงมาเรื่อยๆ น่าจะเช้าแล้วนะ โอเคไปดูสิ เช้าหรือยัง อ่า ก็ part สองก็จบเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ โอเค